กล้องวงจรปิดโซล่าเซลล์ใส่ซิมเน็ต สี่จี ของ เอ็ม ดูดู ตัวนี้เป็นกล้องวงจรปิดสองเลนนะครับที่บ่ต้องใส่ไฟฟ้าบ่ต้องมีสัญญาณ Wi-Fi ก็ใส่ได้นะครับผมเพราะว่าทางแบรนด์นะครับแถมซิมเน็ต สี่จี มาให้แล้วสามารถติดตั้งและก็เติมโปรเน็ตได้เลยนะครับผ่านแอป iCam สามหกห้า ซึ่งตัวนี้จะได้แผงโซลาร์เซลล์มาหนึ่งแผงง่ายๆแบบนี้นะครับผมเราก็สามารถติดตั้งตามหน้างานเขาได้เลยผมจะเอามาไว้บนหลังคาแบบนี้แล้วก็ตัวกล้องนะครับมี ไอ พี นะครับผมกันฝนกันฟ้าติดตั้งกลางแจ้งได้นะครับผมทำงานผ่านแอป iCam สามหกห้า เป็นแอปที่ใช้งานง่ายบ่มีโฆษณานะครับผมเวลาคนเดินผ่านนะครับมันจะมีการแจ้งเตือนมายังแอปนะครับเราสามารถตั้งค่าได้นะครับผมแบบคันรู้สึกว่ามันรำคาญเกินไปนะครับเราสามารถปิดได้นะครับการตรวจบุคคลเนี่ยมันการตรวจจับมนุษย์เนี่ยบุคคลเนี่ยมันจะแจ้งเตือนมายังแอปเราก็เปิดเบิ่งเลยคันมีสมมุติว่าตอนเช้าแม่มาหดผักเนี่ยแม่เดินผ่านกล้องมันก็จะแจ้งเตือนไปยังแอปหาผมเลยนะครับผมก็จะเปิดเบิ่งก็จะเห็นแม่นะครับก็คือมันแม่นยำมาก เอ ไอ ตัวนี้นะครับผมสวนผมเนี่ยบ่มีคนเฝ้านะครับผมกลางคืนมาผมก็เลยเอากล้องมาติดไว้ตกกลางคืนมาภาพชัดแจ๋วภาพสีคมชัดนะครับตัวนี้ Full เอช ดี เลยนะครับผมบันทึกย้อนหลังลง memory บ่ต้องซื้อข้าวนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ใช้งานยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมแบตอึดมากๆนะครับผมนี่ฮะทำงานไปถึงเช้าเลยตีห้าผมเปิดเบิ้งก็ยังใช้งานได้นะครับเป็นกล้องวงจรปิดสองเลนที่สามารถหมุนปรับได้ทั้งสองเลนเลยนะครับผมบ่ว่าจะเป็นมุมหน้าสวนมุมซ้ายเขาเลือกสามารถปรับเป็นมุมพารามาได้เลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันบังควบคุมผ่านแอปนะครับหมุนได้ทั้งสองเลนแล้วก็หมุนได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับสินค้าส่งตรงจากแบรนด์นะครับผมราคาพันต้นนะครับรวม memory กับอายุพันต้นนะครับผมแนะนำให้ซื้อพร้อม memory จะคุ้มนะครับผมทางร้านแถมซิมเน็ต สี่จี มาให้เฮามาเติมโปรเน็ตเอาก็จะมีรายสามเดือนรายมีรายหนึ่งเดือนรายสามเดือนรายปีนะครับผมเติมรายปีจะคุ้มนะครับเฉลี่ยเราตกเดือนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับคุ้มมากๆแล้วก็สัญญาณนี่เสถียรมากๆนะครับผมเน็ตแรงนะครับผมกล้องในบุ้ยสะดุดนะครับตัวนี้ชัดแจ๋วจริงนะครับจิ้มทีละกาลังครับ